สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเป็นเช่นเคยนะครับกับ NoBodyX VS NoBodyX ประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในดีพิบัติ nobody X แล้วคนไหนตัวจริงล่ะ คนไหนตัวจริงอะครับ เออคนไหนตัวจริงครับ ไปรับชมกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
แน่นอนว่าฝั่งสีฟ้าเพราะว่าผมเล่นไอดีพี่บัสอยู่ไงอยู่ฝั่งสีฟ้าอยู่แล้วครับพี่บัสตัวจริงนะครับผม นี่ฮะพลังรวมครับดูดูเมาส์ผมดูเมาส์ผม แปดร้อย แปดร้อยล้านฮะ พลังรวมแปดร้อยล้านครับคุณผู้ชม ไป ไปดูกันเลยดีกว่ากดปล่อย auto เลยมาครับทีมแรกครับสามสิบสี่ล้านปะทะกับหกล้าน หกสิบสี่ล้าน สามร้อยล้านปะทะกับหกสิบสี่ล้าน Nobody X vs Nobody X ครับตรงนี้ครับจัดมาแบบเบิ่มๆวิชาดาบแสงดาวประกายแสงป่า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 ตายหมดปะเนี่ย เฮ้ยติดโล่หมดว่ะเอาเรื่องมาลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงเปีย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 ง เออเออตรงนี้มาดิ ไฮเยคือไฮเยคือขวานสับยักษ์ใหญ่ครับผมโยนขึ้นฟ้าปาดมาณจุดๆนี้ยังไม่แตะแต่ติดโล่ไปหมดนะวราชาโอ้โหนี่ทีมหลักเนี่ยนี่ทีมหลักเนี่ยทีมหลักครับตีไม่เข้าครับติดโล่อยู่ครับ ไปครับ เสียงความหวัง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  ปัส ปัส เอาเรื่องเอาเรื่องวิชาดาบแสงดาวประกายแสงนี้ป่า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  เอาเรื่องวราชาฟาดกันหนำซัมเมอร์เซล จะจะคุ้มคุ้มเลยติดสตันไปดิวราเชื่อโมล่ะระบำคลั่งพังพินาศเปี้ยงกระเบื้องแตก เฮ้ยได้สวนว่ะระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลครับไม่น่าเชื่อจะได้เห็นแสงสีฟ้านะจุดๆนี้ โอ้โหมาครับจู่โจมบ้าคลั่งเฮ้ยได้สวนว่ะเอาเรื่องว่ะ Nobody X เอาเรื่องว่ะมาขึ้นซูเปอร์เทเลกริคอลตื่นดื้อตื่นดื้อตื่นดื้อโอ้ meta เก่าจัด ระบำคลั่งพังพินาศเอาว่าเอาว่าตรงนี้ มาดูกันสิจะจบยังไงโฮเซโฮโคโฮ ปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวล้างจักรวาลเปียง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  อาฮือ อาฮืออะไรกันตีอีกโอ้ไฮยาคือไฮยา โคโรโซอีโตโม โอ้พันสี่ร้อยล้านครับ พันสี่ร้อยล้านครับบ้าบอ บ้าบอเออ เฮ้ยต้านได้นานอยู่นะดีเลย ดีเลยต้านได้นานอยู่ ระดับพี่บัตต้องพันล้านแล้วเหรอเอาแปดร้อยล้านไปกินก่อนแปดร้อยล้านไปกินก่อน เออระบำคลั่งบำไม่ได้แบบแบก เอ้ยไหวไหวไหวชิวไหวชิววิชาดาบแสงดาบกายแสงนาตี ติดโล่ครับ ติดโล่โอตายโอตายหมดครับนะจุดจุดนี้ไปต่อกันที่สนามที่สอง สนามที่สองก็จะเป็นคอเกลูกันชุบนะครับแล้วก็มีทัศมากิด้วยคอยแบกอ้าวเรื่องนะตรงนี้แทงท็อปมาสเตอร์ด้วยแล้วก็เป็นโซนิกครับแน่นอนครับบอลเร็วกว่าก็ฝั่งตรงข้ามครับฝั่งตรงข้ามเป็นโซนิก SR เฉยๆนะครับ SSR เฉยๆแต่ของเราเป็นโซนิก ยู อาร์ ซัสเซนจีหาฝนสังหารปลาเป็นณจุดๆนี้ อาเปี้ยงไป อาเปี้ยงโอ้ตายหมดเลย คืนจิตปลดขยี้ครับยัดหน้าไปดิยัดหน้าไปดิตายหมดอะรถแน่นเฟ้อ รถแน่นเฟ้อ เออ เออนี่เซตหย่อเซตหย่อนี่เซตหย่อล้มไม่ย่อท้อไปไงเซตหย่อเทียนระเบิดมาเหลือตัวเดียวครับคืออัศวินจักรกล มาเหล็กจู่โจมกระทืบลงตายไปเลยครับโอ้โหนี่ครับโยดัมเบลโชว์เลย มาสนามที่สามครับ สนามที่สามยังไง ว่ายังไงหมาเฝ้าบ้านแมนกับคอปู่บอม ไม่หวั่นอยู่แล้วเราคออะไร เราคอซอมบี้แมนเหรอเอ้ยไม่มีคอว่ะไม่มีคอก็ชนะเพราะซุยริวแบกหรือเปล่า ซุยริวแบกหรือเปล่าตรงนี้ ซุยริวแบกหรือเปล่ามาใบมีดหมุนวนควงกันมาปับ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 ป้าไปแค่นี้ก็ตายแล้วหรือเปล่าเฮ้ยคือบีบพังทลาย เฮ้ย เฮ้ย ยังไงดี เดี๋ยวเจอซุยริวเรามาดิจานก็มาดิจานทรงทองอีกิยงบัตรมังกรเหินนภาฟ้าลิขิตไปสามร้อยหกสิบเอ็ดล้าน ต่ออีกทีหนึ่งเจ็ดร้อยล้านเรียบร้อยวันเชิญคิวของแท้และแน่นอนของจริงครับพี่บัส โอ้โห สุดยอด ใครอยากดูต่อบ้างอ่ะไปต่อกันเลยครับตรงนี้ มาเราไม่เจอ nobody อีกแล้วเราเจอใครไม่รู้เนี่ยอ่ะมาดู เหมือนกับถ้าเกิดเจอทีมหลักเขาก็จะตึงหน่อยเพราะว่าโลเกลิวมันทำโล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 ของระบบใหม่มันทำงานไงเออ nobody x vs nobody x vs somebody x vs no money x จัดไปครับ เท่าที่ผมเจอใช่ไหมจัดไปตายให้หมด ไปลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงป่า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 ติดไม่ย่อท้องกันเหรอไม่ใช่ปัญหาแต่ติดสตันไป ฮายาคุฮายาคุแฟต ยู อาร์ มันคือ บ้าไปแล้วแทบจะครบเครื่องแน่นอนครับผมจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับสำหรับแฟต ยู อาร์ ครับคุณอมรินทร์ แน่นอนครับตรงนี้ครับเข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมใครเข้ามาใหม่ครับตรงนี้ ไปครับลุยกันต่อครับตรงนี้โบนัสแถมให้แฟลชประกายแสงงั้นเหรอมาเจอโซนิกกันซะหน่อยมาอันนี้ก็น่าจะเป็นทีมเกือบทีมเกือบหลักทีมเกือบหลักมาหาผลสังหารปาไปณจุดจุดนี้ ชัวร์จัดพ่อไม่ต้องสลับทีมเลยตึงเออเจอทีมหลักเขาเอาทีมทีมที่อ่อนที่สุดไปเจอก็ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้จิโกโยจิต่อเอาดิเอาดิลบโล่ไปดิติดโล่กันทุกคนโอ้ยจู่โจมบ้าข้ามมันคืออะไรครับลบไม่ย่อท้อครับลบไม่ย่อท้อตรงนี้ไปซุยฮาโซระดมยิงกดทับจุดกดเส้นมาอีกแล้ว มาให้เห็นอีกแล้ว มาให้เห็นอีกแล้วตรงนี้ติด stun กันไปแล้วก็ยังไงต่อครับเซตย่อไปหนึ่งทีครับเซตย่อไปทีนึงครับโลโลมาตาหรือเปล่าครับนะจุดจุดนี้เซตก็ได้จีหาผลสังหารครับปาไปอีกแล้วอย่าไปดูทีมอ่อนที่สุดไปเจอทีมหลักฝั่งตรงข้าม เออได้การ์ดได้กี่อันแล้วเหรอครับรู้สึกจะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไม่ใช่ ประมาณสี่ครับ ประมาณห้าประมาณห้า เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู จ้าคุงสวัสดีครับ ปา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 ไม่ต้องเล่นครับติดสตันกันหมดแน่นอน
消えて。
คือจิตบทขยี้ครับยัดหน้ามาอีกแล้วใครไม่มีโล่อยู่ก็ตายไปซะแต่มันมีโล่ทุกคนไงมันมีโล่ทุกคนไงนะจุดจุดนี้เออ ไปครับมีกาซานายจู่โจมปะเอาปาบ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 นี่ตายคนแรกหรือเปล่า ซุยฮาโซอีกแล้วไม่ต้องเล่นครับ บอกเลยว่าไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นครับ ไม่ต้องเล่นครับติดสตันกันไปหมด เซตหย่อไปหนึ่งทีลบโลมาตะเซตหย่อไปทีเอาเรื่องเอาเรื่องแล้วฟูยุไคต่อได้ไง
消えて。
ติดโล่ดีจานโอ้ โอ้ติดโล่ดีจาน ปาบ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  ไปเซตหย่อไปหนึ่งทีลบโล่เซตหย่อไปทีตุยไปเลยครับ Goketsu ครับติดโล่อีกทีหนึ่งเพราะเผาไหม้อย่างรุนแรงจัดๆแล้วติด ติดสตันอยู่ไงบูคิซิดีซิสกีอาวุธธรรมดาครับตรงนี้ไม่มีอะไรครับไม่หวั่นแม้หวั่นมามากอยู่แล้วครับ โอ้โดนเผาไหม้ครับโอ้ตรงทงอีคิยงสวนขึ้นกลับมาครับยังไงดีครับแบกไหวหรือเปล่าซุยริวฝั่งตรงข้าม ยังครับ มาครับต่อยธรรมดาไม่มีลูกไฟใช้ครับโดนโซนิกลบไปหมดครับโดนขึ้นซูเปอร์เทเลเกนิคอลตื่นดึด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 ครับ โดนเซตหย่อตุยไปเลยโดนเซตหย่อไม่ตุยครับแต่ติดโล่มาตาตรงนี้แล้วนีกาซานายครับจู่โจมบ้าข้างครับอาจกระเชิญบัคเคิลแล้วกับเมืองแตกมาแทงทอมัสเตอร์ไปหวานแล้วพร้อมกับเซตหย่อไปหนึ่งทีเซตหย่อไปทีนึงลบโล่มาตาแล้วซุยริวลงไปดอกกับพื้นแล้วโดนสนามแรกปิดไปตรงนี้ติดโล่แล้วซุยหัดโซ่ครับระดมยิงกดทับจุดกดเส้นนั้นแน่นอนครับว่าติดสตันเป็นที่แน่แท้ครับเรียบร้อยครับตรงนี้ไม่ต้องเล่นนะแล้วเซตหย่อหรือเปล่าก็สแมัชระเบิดจู่โจมกระทืบลงไปตรงนี้อาปาทึมเรียบร้อยตายคู่ครับมาดูทีมสุดท้ายกันบ้างครับ ทีมสุดท้ายครับ ทีมสุดท้ายที่เรียกได้ว่า โอ้โหไม่เจอทีมหลักทีมเด็ดแต่เราเอาซุยริวแบกครับแล้วฝั่งตรงข้ามมีกระบองเหล็กครับ มีมีมีนี่ด้วยราชาทะเลลึกครับมาครับไปเป็นมวลควงกันมาก่อนครับตรงนี้ครับไล่แรงติดหรือเปล่าครับไปไปไม่มวลควงกันอ้าวเฮ้ย ราชาทะเลลึกตุยไปแล้วงั้นเหรอโอ้ซุปเปอร์ลอยมันต้องกระยำหม่อมมัน ไม่เจอกันตั้งนานก็ตรงนี้ครับโอ้โหมาครับสวัสดีจันยูรีด้วยฮะ ซอมบี้แมนอาวุธสามดาวกับกาโร่ตัวไหนดีกันกันครับ กาโร่เหรอซอมบี้แมนเหรอยศอะไรครับ
消えて。
ซอมบี้แมนเหรอ กาโร่นี่กาโร่ตัวไหนครับ ไปครับตรงนี้เฮ้ยพายุป่าเถื่อนป่ะ นี่ลมป่าทัศมกิลมป่าทัศมกิยังไงปั่นต่อเปล่าไม่ปั่นแล้วครับเจอซุยริวค่าหน่อยหมัดบังกรเหินนภาฟ้าลิขิตน่าจะจบเกมเลยหรือเปล่า จบเกมเลยไหมร้อยห้าสิบเอ็ดล้านหรือว่าพันห้าร้อยล้านห้าร้อยล้าน ล้านเออ แองเจิลโอ้โหเราเราแรปได้เลยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เออปั่นมายังไงดีซูเปอร์ลอยโมเมนตัมกระย่ำบอม มันไม่ on เลยอะเออไปไปหวานไหมลงไปนอนแล้วลุกขึ้นมาใหม่ปั่นไหมอ่ะปั่นมาแล้วยังไงครับปลดเม็ดเจมสีม่วงเราเยอะจัดๆจริงๆฟินิกแมนวิหกดิ่งไปหาแล้วจบเกมเลยหรือเปล่า ป้าชึบ ยังไม่จบครับลุกขึ้นมาใหม่ไม่ย่อท้อครับตรงนี้ลมป่าทัศมกิมา พายุป่าเถื่อนลมป่าทัศมกิครับตรงนี้ งงกันดิลมป่าทัศมกิตั้งแต่ปีมะโงเอาดิเอาดิรู้เลยครับว่าเล่นตั้งแต่ตอนไหนโดนสนามแรงบิดตุยไปครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทีมแปดร้อยล้านประกายแสงอะโอ้โหถ้าชื่นชอบยังไงครับกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปในสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ นี่กดโชว์ไปหนึ่งที